ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกครับ พี่แค่อยากจะถามว่า ช่วงนี้ นายดิ่ง ยังมาวุ่นวายกับน้องจีหรือเปล่าครับ
ทำไมพี่เทวันถึงถามล่ะคะ
เมื่อวันก่อนคุณแพตตี้มาบอกพี่ว่าไอ้ดิ่งมันยังคงไม่ยอมแพ้กับเรื่องของน้องจี๊ด มันพยายามจะทำให้น้องจี๊ดใจอ่อนแล้วก็กลับไปแต่งงานกับมันให้ได้ คุณแพตตี้บอกพี่ว่าให้ดูแลน้องจี๊ดให้ดี
แล้วแพตตี้มายุ่งอะไรด้วยล่ะคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดู ท่าทางเธอ จะห่วงก้างน่าดูเลย
ห่วงก้าง นี่อย่าบอกนะว่าพอสามีตัวเองตายเนี่ยก็คิดจะมายุ่งกับแฟนเก่าที่เป็นลูกเลี้ยง
บางทีถ่านไฟเก่ามันอาจจะยังคุอยู่ก็ได้นะคะ ของมันเคยๆแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันอีก แบบนี้ ไฟมันจะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีศีลธรรมอย่างนายดิ่ง
ก็ปล่อยให้ผีเน่าเนี่ยอยู่กับโลงผุไปเถอะค่ะ จี๊ดบอกเลยว่าจี๊ดฟังแบบนี้เนี่ยจี๊ดเกลียด จี๊ดไม่มีทางยอมกลับไปใจอ่อนให้ในดิ่งนั่นเด็ดขาด พี่เทวันไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
จริง
พอดีว่าเดี๋ยวจี๊ดต้องทำงานต่อนะคะจี๊ดนัดเซลไว้ที่นี่
อ๋อ โอเค พี่คง ไม่รบกวนน้องจีแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ยังดีนะ ที่นายอ่ะไม่ได้เจ็บหนักมากแต่ยังไงก็ต้องหาตัวคนร้ายให้เจอนะ
ที่เป็นห่วงผมจริงๆหรือว่าเล่นละครอยู่
นี่ แล้วเรื่องเย็บแพตตี้อ่ะ เรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าพี่เทวันแค่โกหกเพื่อทำให้ฉันเกลียดนายฮะ
แพตตี้พูดอย่างนั้นจริงๆคงแอบฟังผมคุยกับน้องสุมั้ง
ฉันว่าอยู่แล้วเชียวว่าในนั่นเนี่ยยังตัดนายไม่ขาดคงอยากจะให้ถ่านไฟเก่าคลุสินะ
เอ้า ตีผมทำไมเนี่ย
ก็ฉันหึงนายอ่ะ บอกมาเลยนะว่าไอ้แพตตี้เนี่ยเข้าหานายบ้างหรือเปล่าแล้วนายได้ยุ่งกับไอ้แพตตี้บ้างหรือเปล่าบอกฉันมาเลย
โอ๊ยโอ๊ยกูจี๊ด
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมอบชีวิต
BUGABOO อินเตอร์